ขายไม่เป็นค่ะ ไม่ชอบขาย ไม่ชอบส่งของ ไม่ชอบสต็อกของ ไม่มีเงินทุนหมุนเวียน มีเงินทุนเพียงน้อยนิด แต่ชอบไลฟ์สดค่ะ ชอบเวลาทำคลิป ชอบเวลาดีไซน์ คลิปวิดีโอ โดยเฉพาะ TikTok นะคะ มันท้าทายที่สุด จะทำอย่างไรดีถึงจะมีรายได้แบบไม่ชอบขายแต่มีรายได้ ขายได้แต่ละชิ้นแต่ละชิ้นเนี่ย มันก็ต้องแบบต้องไปหักต้นทุนไม่เหลือสักทีหนึ่ง ไม่อยากมีปัญหาแบบนี้ค่ะทำอะไรก็ได้ที่มันแบบ ค่าแนะนำ ได้ถึง 70% มีไหมคะอุ้ยตายค่าแนะนำอะไรได้ถึง 70% มากไป แต่มันมีแล้วนะคะในวงการออนไลน์ เราไม่ได้ขายค่ะ เพียงแต่ลูกค้ามาซื้อสินค้าผ่านแอปพลิเคชันของเรา เราก็ได้รายรับถึง 70% ต่อชิ้นแล้วนะคะ เอาแล้ว 70% มันได้อย่างไรล่ะ ก็สมมติว่าสินค้าราคา 1,000 เราได้แล้วนะคะ 700 โอ้โห เยอะถึงขนาดนั้นเลยเหรอ ถ้าเขาซื้อ 5 ชิ้นล่ะ หากสมมติว่าเขาซื้อ 5 ชิ้น สินค้ารวม 6,000 70% ของ 6,000 นั้นเราได้รับทันทีค่ะ 4,800 ว้าว อยากทำจังเลย ไม่ต้องส่งของ ไม่ต้องสต็อกของ แต่ได้รายรับเท่านี้เลยเหรอ ใช่ค่ะ มันมีอาชีพหนึ่งนะคะ เรียกว่าอาชีพนายหน้าออนไลน์ค่ะ และอาชีพนี้ค่ะทำง่ายมากๆ เพียงแค่เราเข้าไปเรียนรู้ระบบนะคะ และโหลดแอปพลิเคชัน แชร์ลิงก์แอปพลิเคชันให้เพื่อน เพื่อนสั่งซื้อสินค้า โดยเราไม่ต้องส่งของ ไม่ต้องสต็อกของ แค่นี้เองค่ะ หลังจากเพื่อนๆของเราโอนตังปุ๊บ บริษัทจ่ายเงินปันผลให้เราปั๊บเลยค่ะ รายได้ของเรานั่นเหรอ ว้าวแล้วใช่ไหมคะ ใครสนใจ ใครอยากรู้รายละเอียดเพิ่ม ทักมาค่ะ อยากรู้รายละเอียดเพิ่ม เดี๋ยวเราคุยกันค่ะ